สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน ในการทำนายดวงชะตานะคะ ส้มทำนายด้วยการที่ใช้หลักแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้น ในการดูในเรื่องของดวงดาวและไพ่ยิปซีนะคะ ในส่วนของเรื่องที่ดีให้รับไปนะคะ ในส่วนของเรื่องที่รู้สึกว่าไม่ดีนั้น ให้เลี่ยงที่จะกระทำหรือไปป้องกันนะคะ ด้วยความไม่ประมาทก็จะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นกับคุณ เหนือสิ่งอื่นใดเหนือดวงชะตานะคะ คือการเลือกที่จะกระทำของตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับคุณเป็นคนเลือกที่จะกระทำเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายคลิปพิเศษค่ะ เป็นการทำนายดวงรายปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งปีนะคะ แล้วก็จัดเต็มทำนายในทุกๆเรื่องนะคะ ด้วยไพ่ยิปซีทั้งหมด สิบ ใบเลยนะคะ เป็นการทำนายทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภ เลขนำโชค แล้วก็เรื่องความรักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จัดเต็ม รับพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจปรึกษาในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส้มมองว่าสำหรับชาวกรกฎเนี่ยนะคะ ดวงโดยรวมในเรื่องของดวงดาวเนี่ย ต้องบอกว่าปานกลางไปจนถึงค่อนข้างดีนะ นะคะ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีนะคะ จะในช่วงกลางปีเนี่ยจะมีการเลื่อนนะคะ จากในเรือนลาภะนะคะ มาสู่เรือนวินาศของคุณ แต่ต้องบอกว่าข้อดีก็คือว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะคะ มาจากในเรือนอริของคุณ อริวินาศ <laughs> ดาวจากเรือนอริ ดาวพฤหัสบดีนะ มาจากเรือนอริ มาสู่เรือนวินาศ เพราะฉะนั้นอริวินาศค่ะ นะคะ ถ้าคุณคิดดีทำดีพูดดี ใครที่คิดไม่ดีกับคุณอะ เขาจะวินาศไป เอาง่ายๆเลย นะคะ อืม เขาโดนกรรมตามทันเอง เพราะฉะนั้นเราอยู่นิ่งๆ นะคะ แล้วก็มาจากเรือนสุภะ สุภะวินาศ ส้มมองแบบนี้ว่าการที่คุณนะคะ ตั้งจิตตั้งใจจะทำในเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ หลายคนอาจจะคิดที่จะไปบวชไปถือศีล อ่า เข้าหาทางธรรม อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ นะ หลายคนอาจจะคิดที่จะศึกษาในเรื่องราวเหล่านี้เพิ่มเติม ซึ่งถือว่ามันช่วยในเรื่องของสติ ในการทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ในช่วงกลางปีที่มีการย้ายเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวัง ในเรื่องการเดินทางในเรื่องการซ่อมแซมของ มันอาจจะมีเรื่องที่ให้เราไปเปลี่ยนหรือซ่อมแซม บ้านรถสิ่งของ บางทีอาจจะเลี่ยงไม่ได้ แต่ส้มมองว่าถ้าคุณฝึกสติไว้ นะคะ คุณจะสามารถมีความนิ่งและแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นนะคะ ในส่วนของเรื่องราวที่มันแย่มากๆ ส้มมองว่ามันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น นะคะ ส้มมองว่าทุกอย่างมันแก้ไขได้แล้วก็นำเอาไปป้องกันได้เนาะนะคะ ดาวใหญ่ๆก็มีประมาณนี้ เพราะว่าดาวเสาร์ก็ไม่ได้เล็งเรือนชะตาคุณแล้วนะคะ จะไปอยู่ในเรือนมรณะของคุณ ก็ให้ระวังในเรื่องสุขภาพบ้าง การเดินทางบ้าง โดยเฉพาะอาจจะเป็นคนรักคู่ครองนะคะ หรือว่าหุ้นส่วน ในเรื่องคนรักคู่ครองหรือหุ้นส่วนเนี่ย อาจจะต้องระวังสุขภาพเขาหรือในเรื่องอารมณ์ของเราในการอยู่กับเขาอะเออ ในการพูดคุยกับหุ้นส่วน พูดคุยกับคนรักคู่ครอง อันเนี้ยยังต้องใจเย็นๆและใช้เหตุผล และจะดีขึ้นนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง เริ่มจาก ในเรื่องของงานเงินกันก่อน ส้มเปิดไพ่เต็มเซตสิบใบ นะคะ เต็มเซตสิบใบและดูทุกเรื่อง ค่อยๆดูกันนะคะ จริงๆแล้วส้มมองว่าในช่วงปีสองพัน เอ่อ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย ในช่วงปลายปีเนี่ย มีเรื่องที่คุณอาจจะต้องระวังค่อนข้างเยอะ อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นสุขภาพของตัวคุณหรือคนรักคู่ครองของคุณ นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Tower โดยเฉพาะปลายปีสุดๆนะคะ เพราะมันอาจจะอย่างที่บอกอะนะคะ มันอาจจะเกิดเรื่องราวของการที่มีอะไรเสียให้ซ่อมนะคะ หรือการเดินทางที่ยังต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุหรือเป็นในเรื่องของโรคระบาดก็ได้นะคะ นะ หรือเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนอาหารเป็นพิษแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินมีเกณฑ์ที่ เอ่อ เสียเงินค่อนข้างเยอะ อาจจะเสียเงินซื้อบ้านซื้อรถซื้อของมีมูลค่าราคาแพง ซึ่งส้มจะบอกว่าถ้ายังไม่พร้อมอย่าไปเสีย เตือนในปีหกเจ็ดตรงนี้ที่เหลืออีกประมาณสิบกว่าวันเนี่ย นะคะ ถ้ายังไม่พร้อมยังไม่ต้องไปเสีย ถ้ายังไม่พร้อมลงทุนอย่าเพิ่งลง เพราะมันจะสร้างความอึดอัดใจให้กับคุณนะ นะคะ มันจะทำให้ในเรื่องเงินงานมันสะดุดได้นะคะ ไปอีกสี่เดือนเลย นะคะเนี่ย นี่คือแนวโน้ม เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่พร้อมอย่าซื้ออะไรเพิ่ม ถ้ายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งลงทุนอะไร นะคะ ให้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน เดือนมกราถึง เมษาเนี่ยเป็นช่วงที่แนวโน้มเนี่ยค่อนข้างที่จะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ อาจจะมาจากอาการป่วยของเรา บางคนรีบเปลี่ยนงานเกินไปโดยไม่รอบคอบ ไปเจองานที่ไม่ถูกจริตแม้ว่าจะเป็นงานใหม่ นะคะ กลับไปคิดถึงงานเก่าแบบเนี้ย นะ รีบทำงานเกินไปต้องไปแก้ไขแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปในต้นคลิปเลยว่าเอาไปป้องกัน นะคะ แล้วปัญหามันจะไม่เกิด อ่า ประมาณนี้นะ ในช่วง ที่ดีมากๆเลยนะ คือถ้าคุณทำจิตทำใจให้พ้นในช่วงสี่เดือนแรกของปีได้นะ พฤษภาถึงสิงหานะคะ บอกเลยว่าสุดปังนะคะ เดอะสตาร์ขึ้นนะคะ พลังงาน energy ภายในดี ภายนอกมีเสน่ห์มากนะคะ แล้วก็การทำธุรกิจประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณ ตำแหน่งนะคะ คุณจะได้รับการยอมรับในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จและผู้คนยอมรับ ในแวดวงสังคมของคุณเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะคุณจะเป็นอ๋อลูกน้องลูกจ้างนะคะ หรือเป็นในระดับที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็ตามนะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับออนไลน์อินฟูนะคะ อย่างที่บอกไปเลยนะคะ ดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย งานออนไลน์นะ งานออนไลน์งานเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ย ปังมาก เพราะฉะนั้นงานที่เกี่ยวกับอินฟูดารา ดีมากๆเลยนะคะ ดีมากๆ มีชื่อเสียงโด่งดังบอกเลยนะคะ โด่งดังดังดาราเลยนะคะ ทำ ทำคลิปทำอะไรเนี่ย คอนเทนต์อะไรเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นไวรัลในช่วงนี้นะคะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะ ในช่วงกันยาถึงธันวา เกียรติยศชื่อเสียงมาเต็มนะคะ จะมี เอ่อ อาจจะเป็นบุคคลเพศชายนะ ที่ส่งเสริมคุณ เป็นผู้ที่มีฐานะมีชื่อเสียงมา support คุณอีกทีนึง หรือตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเองเนี่ย จนมีชื่อเสียงมีเกียรติยศได้นะคะ ไพ่ไม่ธรรมดานะคะ นี่คือไพ่ใบใหญ่ และขึ้นไพ่ใบใหญ่ติดกันน่ะ ตั้งแต่ช่วงพฤษภามาเลยอ่ะ ไปจนถึงปลายปี รับพลังงานดีๆไปนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบโดดเด่นและดีมากๆ มีความมั่นคง มีความมั่นคงมั่นใจในธุรกิจการงานนะคะ วิธีการคิดเนี่ยมีความฉลาดรอบคอบ มั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานมาเต็มนะ อันนี้นะคะ ขึ้นไพ่จักรพรรดิเลยนะ ดีจริงๆนะคะ การเงินก็ดี การเงินส่วนใหญ่เนี่ย ส้มก็ต้องบอกว่า ในช่วงกลางปีเนี่ย การเงินให้ระวังที่คุณจะเห็นใจคนอื่นเยอะเกินไปนะคะ แล้วไปเสียกับคนที่ไม่ควรเสียใจดีกับคนที่ไม่ควรใจดีจะทำให้โดนโกงได้นะ อันนี้ให้ระวังนะคะ เอ่อ ในช่วง แต่ว่าส้มมองว่าในทุกๆช่วงอ่ะ คุณน่ะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว หลายคนนะชาวกรกฎเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนที่จะต้องนำพาครอบครัวไปสู่ความสบายขึ้น คุณมีศักยภาพตรงนี้นะคะ ที่จะนำพาครอบครัวไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะ ในเรื่องของเอ่อการใช้ชีวิตอะเนาะนะคะ ซึ่งคุณทำได้นะคะ รายรับที่เข้ามาเนี่ยดีอยู่แล้ว แล้วในยิ่งปลายปี สี่เดือนท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอ้โห บอกเลยว่าดีมากๆนะคะ การเงินการทองดีนะคะ สามารถที่จะ บริหารในเรื่องการเงินดีแล้วก็ดูแล คนที่เป็นบริวารคนในครอบครัวได้ดีด้วยค่ะต้องบอกแบบนี้เลย นะคะดีมาก ในความคิดของคุณนะคะ ในเรื่องงานเงินเนี่ย เข้าใจเลยนะคะว่าคุณอยากมีเงินมากกว่านี้ รอสักนิดนึงเนาะ นะคะคุณอาจจะ เอ่อส้มมองว่าในเรื่องเงินคุณอยากมีเงินเยอะๆแล้วก็อยากให้คนในครอบครัวคุณสบายอ่ะเออ นะคะอยากจ่ายให้เขาแบบไม่มี limit เลยเขาอยากได้เท่าไหร่ เราอยากให้เต็มที่ นะคะแต่ว่าเราก็มีความเหนื่อยเนาะในการทำงานอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ถึงแม้ว่าจะเป็นคนในครอบครัวก็เอาพอประมาณเนาะเอาให้ตัวเองไม่ลำบาก ในการเปย์ในการช่วยเหลือเนาะ นะคะเพราะว่าเราจะให้เขาโดยไม่มี limit เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องใช้ อาศัยความร่างกายเนาะสมองร่างกายเราทำงานมันมี limit ของมันน่ะนะคะ เอ่อเรารู้สึกว่าเงินทองช่วงนี้หายากจังเราอยากหาให้ได้มากกว่านี้อยากได้รับโอกาสที่มากกว่านี้อะไรประมาณนี้ก็ขอให้คุณทำอย่างสม่ำเสมอคุณอาจจะรู้ตัวว่าคุณขาดการวางแผนงาน ขาดการทำอย่างสม่ำเสมอหรือความละเอียด ถ้าคุณรู้ว่าคุณขาดอะไรแล้วคุณไปเพิ่มเติมตั้งแต่ตอนนี้คุณจะได้รับโอกาสที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมรวมถึงในเรื่องเงินคุณก็จะบริหารแล้วก็มีเงินเข้าเยอะกว่าเดิมด้วยนะ นะคะ ในเรื่องของคนใกล้ชิดนะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนในระดับหัวหน้าเนี่ย หรือคนที่ทำงานด้วยอารมณ์เขาค่อนข้างเสียบ่อยแต่ว่าเขาใจดีนะเป็นคนใจดีที่ปากไม่ค่อยดีอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอันนี้คนในทีม ไม่ค่อยถูกกับคุณสักเท่าไหร่ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนิ่งได้ก็นิ่งนะคะคนที่ support คุณได้ดีจะเป็นชาวกรกฎด้วยกัน นะคะจะ support คุณดีเลยไปไหนไปกันเป็นหัวหน้างานที่ส่งเสริมคุณ นะคะ ทำให้คุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมีเงินดีบางคนนะเจ้านายรักนะส่งเสริมให้มีรถให้มีบ้านได้เลยอะต้องบอกแบบนี้เลยอะนะคะ เพราะฉะนั้นใครมีเจ้านายดีรักษาไว้นะ อุปสรรคและปัญหาส้มบอกแบบนี้นะคะสำหรับอุปสรรคมันคือการทำอะไรแบบ ไม่สม่ำเสมอหรือไม่ยาว เออ เนี่ยค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณเวลาจะทำอะไรนะ บางทีอะในเส้นทางที่คุณต้องการอะในเส้นทางที่คุณทำได้ดีคุณรู้สึกว่าคุณอยากทำและอยากทำให้มันได้ดีแต่คุณรู้ไหมว่าคนอื่นกว่าจะประสบความสำเร็จมันใช้เวลานะ หลายๆคนออกจากเส้นทาง ที่เขาทำไปแล้วแล้วเขายังยืนหยัดทำอยู่อะเป็น สี่ห้า ปี หกเจ็ด ปีอะเขาถึงประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าชาวกรกฎ อยากสำเร็จในเรื่องใดต้องทำอย่างสม่ำเสมอและยาวนาน อย่าท้อ ใครโบกมือลาไปก่อนเราอย่าถอยแค่นี้เลย ใครทำมาแล้วหลายๆปีแล้วรอความสำเร็จได้เลย นะคะปังมากๆนะคะ โอเคค่ะ ในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของชาวกรกฎนะคะ อย่างที่บอกนะ ในช่วงปี หกเจ็ด นะคะ มีเรื่องต้องระวังเยอะอยู่เนาะนะคะ ในส่วนของปี หกแปด นะคะ ส้มมองว่า มีกรดไหลย้อนนะ ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับความเครียด นะคะ พวกไทรอยด์แพ้ภูมิตัวเอง การใช้งานร่างกายตัวเองหนักเกินไปนะคะ ครึ่งปีแรกอันนี้ให้ระวัง แล้วก็เข่าขา ออฟฟิศซินโดรม เข่าขาหลังไหล่อย่างเงี้ย นะคะ จะมี เยอะนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะ ดูแลเรื่องกระดูกนะคะ ประมาณนี้ มาดูกันในเรื่องของ โชคลาภนะคะ มาจากชาวธาตุน้ำเหมือนกัน ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เป็นเพศชายผิวขาวร่างอวบนะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเป็นเพศชาย แต่ว่าคนคนนี้เขาจะมีปัญหาในชีวิต เลขที่เกี่ยวกับเขาจะให้โชคคุณ เลขนำโชคได้ แปดห้าหนึ่ง นะคะ แปดห้าหนึ่ง ค่ะ มาดูกันในเรื่องของ ความรักกันบ้าง ความรักนะคะสำหรับคนมีคู่ก่อน ชาวกรกฎ ส้มมองว่าสำหรับชาวกรกฎคนมีคู่ก่อนนะ คือในช่วงปีเนี้ย ปีหกเจ็ดเนี่ย ต้องระวังอารมณ์นะ เออ อย่างที่บอกมันค่อนข้างเปราะบางมากๆนะคะ นะ ในเรื่องอารมณ์นะ เพราะฉะนั้นคุยกันใช้เหตุผล ใช้ความเมตตา ใช้ความอ่อนโยนคุยกันนะคะ นะ แล้วมันจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดี ในช่วงครึ่งปีแรกๆเนี่ย นะคะ ส้มมองแบบนี้ว่า ครึ่งปีแรกอาจจะมีปัญหาเก่าๆเดิมๆ ความอึดอัดใจ ความเครียดในการทำงานแล้วเอามาลงกัน หรือปัญหาเก่าๆ คนรักเก่าๆ มีเข้ามาในบางคู่นะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะ ก็ยังรักกัน ยังศรัทธากัน มันยังตัดใจกันไม่ได้ มันยังรักกันมากนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ทำตัวดีขึ้นนะ ส้มมองแบบนั้นนะ นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งทำตัวดีขึ้นนะคะ The Emperor ครึ่งปีหลังเนี่ยความรักจะดีขึ้น นะคะ ส้มมองแบบนั้นแล้วก็เด่นมากๆนะคะ เอ่อ ในเรื่องของคนโสดนะคะ ส้มมองว่าคนมีคู่เนี่ยถึงยังไงก็ ไม่ค่อยขาดจากกันหรอก ยังไปกันได้อยู่นะคะ ในเรื่องของคนโสดเนี่ยเด่นมากๆในเรื่องของการที่มีชาวต่างชาติเข้ามา เพราะว่ายิ่งเฉพาะในช่วงปลายปีนะ โอ้ครึ่งปีหลังอะบอกเลย ไพ่ชาวต่างชาติขึ้นอะ สองใบอะคุณ ต้องบอกแบบนี้เลยนะ นะคะ หลายคนนะคะอาจจะได้ไปทำงานในในแวดวงขององค์กรที่มีการร่วมหุ้นร่วมทุนกับชาวต่างชาติ หรือไปทำงานต่างประเทศเลย แล้วก็ไปเจอ คนรักคู่ครองนะคะ ไปเจอเนื้อคู่เป็นชาวต่างชาติ ต้องบอกแบบนี้ หรืออาจจะเป็นคนประเทศเดียวกันแต่เป็นคนไกล หรืออาจจะเป็นคนไทยด้วยกันแต่เป็นคนที่เก่งภาษาก็ได้นะคะ แบบนี้ จะเจอเนื้อคู่แบบนี้ อ่า เป็นรัก รักแบบเป็นคนไกลนะคะ ที่เข้ามาเนาะนะคะ คุณมีเสน่ห์มากๆ คนโสดนะคะ คนโสดมีเสน่ห์สุดๆเลยอะ สวยหล่อ นะคะ คือจริงๆไม่จำเป็นต้องสวยหล่อก็ได้ แต่เสน่ห์มันออร่ามันพุ่งออกมา แล้วมันมีคาริสมาบางอย่างนะคะ มันมีเสน่ห์บางอย่างที่มันพุ่งออกมานะ แล้วถูกตาต้องใจหลายคน ด้วยความที่ส้มมองว่า energy ของคุณมันดี คุณรักตัวเองเป็นด้วยนะคะ คนโสดเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังสดใสมาก ครึ่งปีแรกยังรู้สึกว่าแบบ จะเอาอารมณ์อะไรมาอยากมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีคนเข้ามา แต่บอกเลยว่าครึ่งปีหลังนะ สดใสสุดๆ ฉ่ำมากๆนะคะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle นางฟ้านะ มีอะไรจะบอกในทุกๆเรื่องนะคะ แนะนำอะไร เห็นอะไรที่ดีหรือว่าอยากแนะนำอะไรนะคะ กับชาวกรกฎบ้าง ใบแรกคือ Self-fulfilling prophecy ส้มบอกไว้เยอะมากๆเลยนะคะว่าอนาคตอยู่ในมือคุณ อนาคตไม่ได้อยู่ในมือของดวงดาวดวงไหน ไพ่ยิปซีใบไหนไม่ใช่ ส้มทำนายแนวโน้ม เพราะฉะนั้นการเลือกกระทำอะ ถ้าคุณคิดว่าอะไรดีทำต่อ คุณคิดว่าอะไรที่ เอ่อ การทำนายมันออกมาแล้วมันไม่โอเค ไปป้องกันไปหลีกเลี่ยงได้ คุณเลือกกระทำได้นะคะ มองอนาคตให้ชัด นะคะ แล้วเดินไปตามวิถีที่มันควรจะเป็นไปเนาะ ไม่วอกแวก คุณจะเป็นเจ้าของอนาคตที่ดี ด้วยการกุมชะตาชีวิตนะ ด้วยมือของคุณเอง เออ คุณเน่ะเป็นเจ้าของชะตาชีวิต เพราะฉะนั้นส้ม ถึงส้มจะเป็นหมอดู ส้มเชื่อว่าพลังงานความคิด ความเชื่อและการลงมือทำ สำคัญ นะคะ สำคัญที่สุด สำคัญเป็นอันดับหนึ่ง Celebration มีการเฉลิมฉลอง นะคะ มีการเฉลิมฉลองแน่นอน อย่างที่บอกความสำเร็จ นะคะ เสน่ห์พารวย เสน่ห์พาปัง นะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นระดับใหญ่ระดับสูงเลย เพราะฉะนั้นมันมีการเฉลิมฉลองแน่นอน นะคะ โปรเจกต์ประสบความสำเร็จหลายๆอย่าง อันนี้เป็นไพ่พลังงานดีมากนะ เป็นไพ่แบบไพ่สวย ไพ่ดีมากจริงๆ รับพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะ สำหรับชาวกรกฎ Perfect Timing นะ ช่วงเวลาแห่งความสุขสมบูรณ์นะคุณ เออ คุณต้องใช้ความสุขนะ คุณต้องอิ่มเอมไปกับความสุขที่คุณจะได้รับในปี หกแปด เป็นของขวัญ ที่ดีเลย โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังบอกเลย จริงๆ คุณทำให้มันมาเร็วกว่านั้นได้นะ นะ ด้วยการที่หลีกเลี่ยงอะไรที่มันไม่ดีแล้วก็ พยายามนะคะ ลงมือทำคิดไปในทิศทางที่ดีนะส้มเชื่อว่าความสำเร็จมาเร็วกว่าเดิมแน่ โดยไม่ต้องรอครึ่งปีหลังนะคะพลังงานดีมากๆไพ่นางฟ้าพลังงานดีสุดๆไปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะชาวกรกฎ ขอให้ชาวกรกฎมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ